โอเค สวัสดีครับผม วันนี้พบกับช่างเพชร PJ Racing อีกเหมือนเดิม มาพบกับ Giorno นะครับ อันนี้เป็นท่อ ตะแกรงนุ่มๆนะครับ เสียงแบบนุ่มนวลเลย อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงให้ดูนะครับ แบบเอาเป็นแบบว่า ขับผ่านด่านไม่ต้องเสียว ขับเข้าเมืองไม่ต้องเสียวเลย ไง นี่ครับเสียง นุ่มมากนะครับ อันนี้ขนาดในห้องนะ เป็นไง เสียงนุ่มนวล นะครับผม อันนี้เป็น ชุดแคม PJ Racing แคม PJ Racing B2 กับลูก PCX Standard นะครับ ลูก PCX 160 Standard นะคันนี้ ครับก็มีชาม PJ Racing องศาใหม่ล่าสุดนะครับผมเน้นประหยัดน้ำมัน แล้วก็ แรงนะครับผม ที่ได้ทดสอบไปในไอ้จิ้งหรีดสีเขียวนะครับนี่ครับ นี่เป็นไง อันนี้แรงม้า 17.9 แรงม้านะครับ GPS ตัดอยู่ที่ 155 GPS นะครับบนไดโน่ลงพื้นก็ตัดเท่านี้เลยนะครับผม ก็แรงม้า 17.9 ตัวนะครับผมก็ลากยาวๆไปครับผม ก็คืออันนี้เป็นชาม 2 องศานะครับสำหรับเน้นแบบขับขี่ด้วยรอบเครื่องยนต์ไม่สูงมากนะครับ แต่ตอนเปิดคันเร่งก็รอบสูงขึ้นมาโดยที่แบบเรียกพลังขึ้นมาได้แบบเต็ม 100% นะครับ อันนี้เป็นท่อผ่า เป็นท่อหมกอ่ะ เอาง่ายๆนะครับ เสียงเบามากนะครับ เสียงดังกว่าท่อเดิมนิดเดียวนะครับ แล้วก็อันนี้คันนี้มีผ้ากรองนะครับ เป็นผ้ากรองแต่งเป็นผ้านะครับ ใส่กรองครบๆนะครับผม มีแค่คอกรองเลดนะครับ แต่ว่าเข้าผ้ากรองปกตินะ เน้น save เครื่องยนต์นะครับ ก็ให้แรงม้าเกือบ 18 ตัวนะครับ 17.9 ตัว GPS ระดับ 150 บวกแน่นอนนะครับ ลูก PCX นะครับ ลูก PCX Standard ทนๆเหนียวๆนะครับ คันนี้ ก็ ทดสอบให้สำหรับชามตัวใหม่ แรงกว่าเดิมนะครับ แรงกว่าตอนนั้นนะครับ แล้วก็ท้ายลึกกว่า แล้วก็ใช้รอบเครื่องยนต์ต่ำกว่า เพราะว่า ในรอบช่วงความเร็ว 140 130 140 G นี่ใช้รอบเครื่องยนต์ต่ำกว่าทำให้ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันน้อยลงนะครับผม อ่ะโอเค ใครสนใจชามสเต็ปนี้หรือแคมหรือชุดโปรก็สั่งเข้ามาได้นะครับ ทางช่างเพชร PJ Racing มีพร้อมจะส่งตลอดเวลาครับ อ่ะ สวัสดีครับ